สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่จ๋าก็มาอยู่อิมพีเรียลนะคะ ตอนนี้กำลังเดินดู เสื้อผ้าออกกีฬา ออกกำลังกาย <laughs> ออกกีฬา ออกกำลังกายใส่ยังไงหน้าร้อน ออกกำลังกายให้มันสบายๆ อันนี้ใส่กันแดดมาบอดี้โก นี่ค่ะราคา ใส่เป็นชุด XL อันนี้ใส่ได้อยู่นะ XL สอบถามพนักงาน อ๋อเขาคนรับ เราจะสอบถามพนักงาน โอ้ย สีผมแม่จ๋า จะ อันนี้ จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วค่ะ เพราะว่ามันงอกแล้ว แล้วทีนี้ ก็เลยลง ฟอกเสร็จแล้วจะลงสีเทา ให้มันเข้ากับงอก ตอนนี้ระหว่างดู เสื้อผ้าอยู่ก็รอลูกไปด้วยค่ะ รอลูก น้องจะอยู่อันนี้ อันนี้ค่ะ อยากจะถามว่า อันนี้ราคา คะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้เซลล์ตัวไหนคะ
บ้ามาเลยค่ะ
นี่เหรอคะ
ราคาตามป้ายเลย
อ๋อ ตามป้าย โอเค ตามป้าย เพราะว่าฝั่งนี้เซลล์อีกอย่าง ฝั่งโน้นเซลล์อีกอย่าง อ๋อ ราคาตามป้าย ราคาตามป้าย ดูไปเรื่อยๆเพื่อนๆ ไปซื้อไปใส่ออกกำลังกาย เราชอบสีชมพู แล้วก็สีเหลือง ชอบทุกสีนั่นแหละ ชอบทุกสี เดี๋ยวรอลูกสาว ทีนี้ท่าทางจะใส่สบาย ข้างล่างเป็นไง รองเท้าก็สวย เขาเซลล์อะไรอะนะแบบ สรุปว่าเซลล์อะไร นี่ก็สวยนะเพื่อน สวยทั้งนั้น พวกกระเป๋าสีชมพู ก็ชอบดีนะ เอ๊ะหมวก อยู่ตรงไหน เรามาดูหมวกก่อนนะคะทุกคน อันนี้ไม่มีสีชมพู ก็จะดูหมวกสีชมพู ราคา ตามป้าย มีสีดำ สีแดง
5-10%
ตรงนี้ จากป้าย ใบนี้ อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะจากป้าย
หมวกลด5หรือ10อะ ประมาณ621ลดแล้วจ้ะ มันจะลดแค่10%
อ๋อ ลด10%ใช่ไหมคะ
ใช่
600เหมือนกันหมดไหมล่ะ
เหมือนกันหมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวดูสีก่อน ไอ้ที่เป็น ตัวนั้นสีชมพูไหมไม่มีเหรอที่แบบสีแดงอะค่ะ
ไม่มีจ้ะลูกค้าจะมีสีเท่าที่ชู
อ๋อ กันค่ะ อยากได้ตัวนี้แต่เป็นสีชมพู จ้าเอ๋ จ๋า จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ